เสียทุกกรณีนะหัวต่อหัวต่อเข้าได้เสียทุกกรณีนะหัวต่อหัวต่อเข้าได้เสียทุกกรณีนะหัวต่อหัวต่อเข้าได้เสียทุกกรณีราคานี่โยติตัวดำนะราคาโยติตัวดำนะราคาโยติตัวดำนะพี่พี่ทำไมจังราคาโยติตัวดำนะหัวไม่ค่อยชนกันแล้วนะทำไมนะจังหวะนี้หัวไม่ค่อยชนกันแล้วนะ ราคานี่ดำต่อนะดำต่อดำต่อดำต่อ
กรรมการบัง
กรรมการ
กรรมการค่ะกรรมการโอกกรรมการค่ะกรรมการโอก
กำลังรบรู้ว่าเรา ปัดรู้เลย ราคาโยติตัวดำนะราคาโยติตัวดำนะ ดำต่อเจ็ดอกครึ่งร่องนะดำต่อเจ็ดอกครึ่งร่อง จบแล้วนี่ ดำต่อเจ็ดอกครึ่งร่อง
เราอย่างหมดเลยกี่กู เซ่ เซ่การนั้น
ใช่แล้ว
1 2 3 4 5
นี่น่าจะทุ่งขึ้นน้ำท่วมน้ำ
ไม่
แดงสักก็ดีนะครับแดงก็อยู่ในนี้
เอาอย่างห้ากู
ราคาดำต่อนะราคาอยู่ตัวดำนะราคาอยู่ตัวดำนะ ดำต่อนะพี่นะดำต่อนะดำต่อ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 
นิ่ง
ราคาอยู่ตัวดำนะราคาอยู่ตัวดำนะราคาอยู่ตัวดำนะ หกถึงต่อแล้วหกถึงต่อหกถึงต่อหกถึงต่อดำต่อนะดำต่อนะ
เดี๋ยวลอง
ดำโต๊ะครึ่งนะดำโต๊ะครึ่งนะดำโต๊ะครึ่ง โอ้ต่อละดำโต๊ะดำโต๊ะดำโต๊ะ กรรมการเป่าสั่งเกียรติส่งมานะกรรมการเป่าสั่งเกียรติส่งมา เอาบังปรับตื้อไม้ก้าวไปเกียรตินะ ราคาได้มาดำต่อแล้วนะราคาได้มาดำต่อ
อ๋อโอเค
ดำต่อกลึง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  กรรมการเป่าสั่งเกียรติส่งมาแล้วนะ ราคาอยู่ที่ตัวดำนะราคาอยู่ที่ดำนะ บังกลับตื้อไม้ก้าวไปเก็บไว้ดำ นะบังปรับตื้อไม้กาไปเก็ตควายดำ บังปรับตื้อไม้กาไปเก็ตควายดำนะ
พี่เอกคะ น้องพี่เอกใส่ซอสหน่อย ได้เป้ได้เป้ ไม่กันมั้ง
ดำต่อนะดำต่อหนึ่งนะดำต่อหนึ่ง
ข้าวบวยตอน35ชายเย็น25ข้าว40
ไอ้แดงติ้มไอ้แดงติ้มไอ้แดงติ้ม ไอ้ดำติ้มแล้วไปดำเฮ้ยแดงต้อยแดงต้อยดำต้อยไอ้แดงติ้มไปแล้ว
โอ้ยเต็มแล้ว เดี๋ยว
ไอ้แดงจุกแดงจุกแดงต่อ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 ไอ้แดงวิทแดงต่อแดงต่อแดงเข้าไปไอ้ดำวิทเข้ามา
เฮ้ย
ไอ้แดงติ้มไม่ได้ ดำต่อดำต่อดำต่อ รองแล้วรองแล้วรองแล้ว ตัวแดงมีแผลที่อูด้านซ้ายนะตัวแดงมีแผลที่อูด้านซ้ายนะ ตัวแดงจี้ปลายยอดนะตัวแดงจี้ปลายยอด ตัวแดงเข้ากลางตายแตกนะตัวแดงเข้ากลางตายแตกนะตัวแดงเข้ากลางตายแตกนะ ไอ้ดำกอดวัดตรงวัดตรงวัดตรงไอ้ดำติ้ม ดำต่อเจ็ดนะดำต่อเจ็ดนะไอ้ดำจุก หกครึ่งร่องนะหกครึ่งร่องหกครึ่งร่องหกครึ่งร่อง
ตัวไหนต่อ
ดำต่อนะดำต่อดำต่อดำต่อ เจ็ดมีต่อมีร่องนะเจ็ดมีต่อมีร่อง
ไม่มี
วัวตรงลานะวัวตรงลานะวัวตรงลานะวัวตรง เจ็ดร่องนะเจ็ดร่องนะเจ็ดร่องนะ ดำต่อเป็ดเจ็ดร่องนะดำต่อเป็ดเจ็ดร่อง เจ็ดร่องนะเจ็ดร่องนะเจ็ดร่องนะเจ็ดครึ่งร่อง แปดก็มีร่องนะแปดก็มีร่องนะแปดก็มีร่องนะ ไอ้ดำเขียวติดไหม
วีดเลย
ไอ้แดงกระจอง ไอ้แดงกระจองเฮ้ยไอ้แดงติ้มไปแล้ว
ภาพฉัน
แปดต่อแปดต่อ เอาดำต่อหกเลยดำตกราคามาไวไปไวทุกคน ตัวแดงนี่ได้อู้ตายอู้มีเลือดนะตัวแดงนะตายอู้มีเลือดนะ ราคาอยู่ตัวแดงนะราคาอยู่ตัวแดงนะไอ้ราคาอยู่ตัวดำนะตัวดำอีกตัว ราคาอยู่ตัวดำ ตัวแดงนี่ตกตายอู้ตรงกลางนะ ครึ่งร่องครึ่งร่องครึ่งร่อง ตัวดำก้มอัดมา
นี่น้องเอาน้ำ ต้องไปนะใส่เอา เจออย่างเดียว นี่ก็บีก
ดำต่อนะดำต่อนะดำต่อนะดำต่อ ไอ้แดงงัดไปแดงงัดไปแดงก้มแดงก้มแดงก้มแดงงัดแดงกาดไอ้ดำพลิกว่าแล้วมาไอ้ดำกลางกลางดำขาดแล้วมาดำขาดแล้วมาดำขาดแล้วมา
จีกันกับแบบไม่
ดำต่อครึ่งห้ารองอ่ะยืนจ้องอะไรยืนจ้องกัน
ใส่เจ็บปะ
จองกันนะจองกันนะ กลึงต่อนะกลึงต่อนะ กลึงต่อรองกลึงต่อรองเฮ้ย
เอาอย่าเลยเก้า
ต่อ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 ไอแดง
เอาแต่ ไม่โตแต้งมันเลย
ไอแดงเชี่ยไปแดงอัดไปแดงเดินอัดไปแล้วนะตัวแดงเดินอัดไปแล้วนะตัวแดงเดินอัดไปแล้วนะ ราคาอยู่ตัวดำนะต่อนะต่อนะ
5 ต่อ ต่อ15ปัน รอง15ปัน รอง15
ราคาอยู่ตัวดำนะราคาอยู่เอ้ยราคาอยู่ตัวดำนะราคาอยู่ตัวดำนะ อันตายกลองนะอันตายกลองนะตัวดำนะ2 9ต่อแล้วนะดำต่อ2 9ราคาอยู่ตัวดำนะราคาอยู่ตัวดำนะ ราคาไล่ไปดำต่อนะราคาไล่ไปดำต่อ ดำต่อ2 9นะดำต่อ2 9ดำต่อ2 9นะ ตัวแดงนี่ เป้เกนดารีนะเป้มักรินะ แดงอัดแดงจุกแดงเลี้ยงแดงอัดแดงกอดแดงก้ม ดำต่อนะดำต่อดำต่อ สี่ต่อนะสี่ต่อนะสี่ต่อนะ
ปันหนึ่งปัน
อัดไปแล้ว
ปันหนึ่งค่ะปัน
กอดดำอัดดำมีต่อดำมีต่อดำต่อดำขาดดำต่อไปดำต่อไป ตัวดำนี่มีเป้แต่ว่าคิวด้านซ้ายนะตัวดำนี่มีเป้แต่ว่าคิวด้านซ้าย ตัวดำนี่โนดงามเป็ดชนะใจหรือว่าไอ้ยักษ์ สี่ต่อนะสี่ต่อนะแดงอัด สี่รอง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  สี่รองสี่รองแดงมิดแดงอัดแดงมิงแดงอัดไป ตัวแดงมิงแดงอัดไปนะสี่รองนะสี่รองสี่รองสี่รอง2 9รองเรา2 9รอง2 9รอง ดำต่อ2 9รองนะดำต่อ2 9รอง ต่อ2 9รองนะต่อ2 9รอง ดำต่อ2 9รองนะดำต่อ2 9รอง ดำต่อ2 9รองนะดำต่อ2 9รอง ต่อนะต่อต่อ
เล่เยอะดินนุ่นมานะครับราคาอยู่ที่ไหน
ดำต่อนะดำต่อนะเวลาจนความเหลือ9 นาทีนะ ดำต่อตรงกลางดำกาดดำกาดอะไรไอ้เมียวัวรับมาไอ้แดงเมงเข้าไปไอ้แดงเมงเข้าไปไอ้ดำก้มไอ้แดงยอกไอ้แดงยอกแดงงัดไอ้ดำเลี่ยมดีนะตัวดำเลี่ยมดีแดงไอ้ดำกอดดำกาดดำกาดไอ้แดงลบมาวัวตรง ตัวแดงดุดลบมาวัวตรง2 9ต่อนะ2 9ต่อนะ2 9ต่อนะ ไอ้ดำก้มไอ้แดงลุดไปไอ้แดงจุดแดงจุด
อย่าเล่าเล่าไว้ครับ
4ต่อเลย4ต่อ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 2 7ต่อเลย2 7ต่อเลย2 7ต่อ2 7ต่อเลยดำต่อ2 7ดำต่อ2 7ดำต่อ2 7ต่อ3รองนะ2 7ต่อ3รอง
ตัวเลยว่าตัวเองเดินตั้มตัวดำไม่ได้นะครับ
3ต่อนะ3ต่อนะวัวตรงกลางนะวัวตรง
ชิดแปดนะครับ ว่านะครับตัวแดง
ตัวแดงนี่เปร่มากว่านะตัวแดงนี่เปร่มากว่านะ
ได้ได้ มีโจร
3มีต่อมีรองนะ3มีต่อมีรอง3ต่อ2 5รองนะ3ต่อ2 5รอง
เดี๋ยวถ้ารูปทำงานแล้วไหม
ไปดิ3ต่อ2 5รองนะตัวแดง มาดำตื้อเข้าวัดกันอยู่นะตื้อว่าตื้อเข้านะตื้อว่าตื้อเข้านะจังหวะนี้ เวลาก็11 นาทีบ้านนะ11 นาทีบ้านนะตื้อว่าตื้อเข้าเวียนเวียนนะ ดำมัดดำมัดดำกาดดำกาดมาดำมัดมาแดงดิ้นลบมาวัดลง ตัวแดงดิ้นลบมาวัดลง2 5ต่อเลย2 5ต่อ2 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 5ต่อ ดำต่อ2 5เลยดำต่อ2 5ดำต่อนะพี่ดำต่อดำต่อดำต่อ ดำต่อ2 5เลยดำต่อ2 5ดำต่อ2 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 5นะพี่ดำต่อ2 5ดำต่อ2 5
ส่งงานต่อส่งงานต่อส่งงานต่อ ดำต่อส่งงานเลยไล่ต่ออย่างเดียวนะครับตัวเก้าทำให้ตัวดำไม่ได้
ดำต่อ2 5นะพี่ดำต่อ2 5ดำต่อ2 5
ปิดกูนี่ปิดกูเลยนะ
ฮะ
เราปิดกูกูนี่แล้วนะ ปิดเลย
ตัวดำตัวตอนนี้โนดงามเพชรชนะชัยไอยักษ์นับตัวแดงตัวรองนี่ข้าวงามสุด ข้าวงามคาบสมุทรสุดสาคร
ใจนะครับตัวเก้าตัดใจนะครับ ไม่เดินหน้าเลยนะครับ ตัวดำไม่ตาโลด้วย
ตัวแดงกัดใจนะตัวดำไม่ชวนตะลออายนะตัวแดงกัดใจนะ ไอ้ดำเต็ม ที่มาตัวแดงแล้วมากัดใจนี่นะตัวแดงแล้วมากัดใจนี่ ตัวดำจนละเอียดยิบเลยนะตัวดำนี่จนละเอียดสุดๆเลยตรงนี้ ไอ้ดำขาดดำขาดดำพี่ต่อดำต่อดำจุกดำจุก ไอ้อาพัดดำขาดดำขาดไอ้ แล้วเขาว่าเป็นเราแล้วเป็น ซ่องต่อเลยซ่องต่อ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  โต๊ะขาดเตียนเลยว่าลุงนิ่งเลยเดี๋ยวโต๊ะขาดเตียนแล้วลุงนิ่ง ราคาไล่ไปดำต่อเลยนะราคาไล่ไปดำต่อนะราคาไล่ไปดำต่อ ราคาไล่ไปดำต่อนะราคาไล่ไปดำต่อนะราคาไล่ไปดำต่อ
ไม่ต้องช่วยมัน
ราคา โอ้ติดตัวดำนะ
แป้งเลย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 อย่างเดียวนั่งไปเดี๋ยวอ้วนไป
ดำต่อค่อนข้างจะแป้งนะดำต่อแป้งดำต่อแป้งดำต่อแป้ง ตัวเข้าตกเส้นอะไรอะตกจัง ดำต่อแป้งเลยดำต่อแป้งดำต่อแป้งดำต่อแป้ง ดำต่อพันร้อยนะดำต่อพันร้อยเบอร์อะไรหรอ ดำต่อพันร้อยนะเบอร์อะไรรองนะดำต่อพันร้อยเบอร์อะไรรอง ดำต่อแป้งนะดำต่อแป้งดำต่อแป้งดำต่อแป้ง ดำต่อพันร้อยนะดำต่อพันร้อยนะ
สักกูไปเลย
ฮะ
เจ้าเตี๋ยวลุกทำงานแล้วตา
เอาไปดูกับย่าเต็มเก่งเลยมั้ยครับเต็มเก่งสิงคโปร์
ต่อนะดำต่อนะดำต่อดำต่อลึกต่อแป้ง
ดำต่อแป้งนะดำต่อแป้ง
ว้าวันนี้ลิกกี้นาทีลิกกี้มาโกนาที ดีกว่ากันนะมาดีกว่า ลิกกี้วันนี้ใส่เสื้อตัวยักษ์นะครับเพชรชนะชัยนะครับวันนี้ลิกกี้ สุกเมืองเกาหลี
ดำต่อแป้งนะพี่นะดำต่อแป้งดำต่อแป้ง
นี่จน ลิกกี้นี่เสื้อเป็นรอยตัวนะครับ
ดำมัดไปดำมัดไป
ดำต่อแป้งดำต่อแป้งดำต่อแป้ง
ดำต่อแป้ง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 
7,865 นาที 15 นาทีบ้านนะ15 นาทีกว่าแล้ว15 นาทีกว่าแล้ว15 นาทีกว่าแล้ว
ดำต่อแป้งนะดำต่อแป้งดำต่อแป้งดำต่อแป้ง ดำต่อแป้งดำต่อแป้งดำต่อแป้ง
นาทีบ้านนะ16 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 นาทีบ้านดำต่อแป้ง
เวลาจน16 นาทีบ้านนะ16 นาทีบ้าน
นาทีบ้านนะ
ก้าวต้อยก้าวต้อยก้าวต้อย ดำต่อแป้งดำมัดดำมัดดำเองดำมัดไป
น้อง
เบอร์อร่อยต่อเลยเบอร์อร่อยต่อเบอร์อร่อยต่อเบอร์อร่อยต่อ
เดี๋ยวน่าจะสารภาพเลยนะตัวครับ นี่ไม่มีตังค์ไม่ได้เลย
ดำต่อแป้งดำต่อแป้ง
ลูกค้า ลูกค้า ลูกค้ากูลูกน้อง
ดำต่อแป้ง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 
ต้อยต้อยต้อย
ก้าวต้อยก้าวต้อยดำดำติ้มไปก้าวต้อยก้าวต้อย เรียกว่าต้อยยอมนะต้อยยอมดำต่อแป้ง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 
กูจะแป้ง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 แป้งแป้ง
ดำต่อแป้งดำต่อแป้งดำต่อแป้ง โนดงามเพชรชนะชัยนะโนดงามเพชรชนะชัยต่อแป้ง
กูจะแป้งกูจะแป้งกูจะแป้งดำต่อกูจะแป้งดำกูจะแป้งดำกูจะแป้ง ลาด้านน้องบัว
600 กว่าแก
ดำต่อแป้งนะดำต่อแป้งดำต่อแป้ง
แดงต้อยแดง
แดงต้อยแดงต้อยดำติ้มไปแดงต้อยยาวแดงต้อยยาวแดงต้อยยาวดำติ้มไป
เข้าไป
แดงต้อยแดงต้อยอีกไปแดงไปแดงวิ่งแดงวิ่งแดงวิ่งดำได้มาเดียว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  โนดเพชรชนะชัยไอ้ยักษ์นะนางฟกปากรอบเป็นฝ่ายชนะจริงเงินเดิมพัน620,000 บาทไปกล่องในเวลา18 นาทีนะ18 นาที
เป็นชนะใจเลยอยากก็
โนดงามเพชรชนะชัยไอ้ยักษ์น้องฟุกปากคองเป็นฝ่ายชนะในเวลา18 นาทีนะ
อยากก็บานปากกองไปเจ็ด
จริงเงินเดิมพัน160,000 บาทไปกล่องยินดีผู้ชนะและเป็นกำลังใจผู้แพ้นะยินดีผู้